สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉาย Fenix นะครับ PD36R นะครับเวอร์ชัน2นะครับนะผมไม่เคยมีเวอร์ชัน1นะก็ทางค่าย Fenix ให้ความกรุณาส่งมาให้รีวิวนะครับนะก็เจ้าตัวนี้ครับนะสวยเลยนะครับ นะผมเคยมี Fenix อยู่ตัวหนึ่งก็เป็นTK 16 16 RV2 มั้งนะครับตัวนั้นจะเป็นหลอด SST 70นะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นหลอด SFT 40 นะครับนะ ผมมองว่าเขาทำแสงออกมาได้ดีนะอยู่ในโคมเรียบนะครับ แสงพุ่งเป็นก้อนกลมสวยงามเลยนะครับนะ ก็เป็นไฟฉายที่มีสวิตช์ท้ายนะครับแล้วก็สวิตช์ข้างนะครับแบตเตอรี่ข้างใน 21700 นะครับเวลาจะถอดเปลี่ยนต้องหมุนที่หัวมี USB C ตรงนี้นะครับนะใช้งานค่อนข้างดีเลยครับนะมีคลิปนะครับนะสามารถที่จะ เกี่ยวเนี่ยได้2ทางนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับนะโอเคนะครับ โอเคครับระดับแสงจะมี5ระดับนะครับอันนี้ก็คือระดับ Eco นะครับนะ5ลูเมนครับนะ ผมยืนอยู่ที่สนามบาสพอมองเห็นโกบาสแบบลางๆเลยนะครับนะ5ลูเมนนะครับนะ ต่อไปเป็น Low นะครับ50ลูเมนนะครับนะ นะครับก็พอที่จะเดิน ป่าได้นะครับนะแต่ก็ยังไม่ดีพอเท่าไหร่นะครับนะ โอเคนะครับ มีเดียมจะ350นะครับ350ลูเมนอันนี้โอเคเลยนะครับ ปั่นจักรยานได้เลยนะครับนะ ส่องไปอีกด้านหนึ่งนะครับที่มีบ้านเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเห็นตึกอาคารได้ ใช้ น่าจะกำลังพอเหมาะครับสำหรับการตรวจการอะไรพวกนี้ลาดตระเวนอะไรพวกนี้นะครับนะ กำลังพอดีพอดีครับนะ โอเคนะครับ350ลูเมนตรงนี้นะ โอเคนะครับ ไปดูที่โหมด High ครับ High มันจะ800นะครับนะ นี่ตัวนี้800ลูเมนครับสว่างเลยเห็นไหมครับ สว่างละ สว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เห็นตัวตึกตัวอาคารได้ดีเลยนะครับ แสงค่อนข้างจะสวยนะเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบ hotspot ก้อนกลมๆตรงกลางครับนะมันเหมือนมี2วงข้างในนะครับนะ2วงข้างในแต่ว่าก็ไม่ได้มีแบบขอบดำอะไรที่วงนอกนี่ไม่มีเป็นวงแหวนแบบทำให้ปวดลูกตานะครับนะนี่โอเคเลย นะอันนี้มันทำให้มันพุ่งขึ้นเยอะนะครับนะ มันมีก้อนตรงกลางนะครับเป็นก้อน hotspot ตรงเนี้ย ก็ทำให้มันได้ความพุ่งเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ไปดูเทอร์โบกันครับโอเค นี่ครับเทอร์โบโอ้สว่างเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ ครอบคลุมตึกอาคารตรงนี้สบายนะครับนะ เห็นวัตถุต่างๆชัดเจนนะครับ ระยะแสงเนี่ยก็ ตัวนี้ 1,700 ลูเมนส์นะครับนะเทอร์โบนะครับ ระยะแสงเขาก็บอกไว้เกือบ400 เมตรนะแต่ว่า จากผมยิงข้าม อ่างน้ำมาเนี่ยนะครับนะอ่างเก็บน้ำมาเนี่ยผมว่าราวๆสัก200ถึง250 เมตรเนี่ยเป็นระยะที่กำลังดีของเขานะครับนะ ต้นไม้แถวทางนั้นก็เป็น100 เมตรอยู่ครับนะ เห็นชัดเจนดีครับนะโอเค แล้วก็เทอร์โบก็ อยู่ได้ค่อนข้างนานอยู่นะผมว่าน่าจะประมาณ 2-3 นาทีได้แล้วค่อยๆลงมาที่ High นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับแสงสวยครับนะพุ่งดีมากนะครับ ในความพุ่งเลยนะครับ การคุมความร้อนก็ดีครับเพราะว่ามันจะร้อนแต่ตรงแถวหัวตรง body มันก็อุ่นๆนะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับร้อนจนถือไม่ได้นะครับนะ โอเค ข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่โหมดไหนนะครับความสว่างไหนตอนนี้ผมอยู่ที่ medium นะและถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้า strobe เนี่ยเราก็สามารถเข้าได้ทันทีโดยการกดแช่ กดปุ่มข้างนะครับค้างไว้ 0.5 วิอย่างเงี้ยมันก็เข้าแล้วนะครับนะประมาณนั้นนะครับ กดหนึ่งครั้งก็กลับความสว่างเดิมนะครับ โอเคตรงนี้ก็น่าจะเหมาะกับงานตำรวจเลยนะครับนะ โอเคนะครับ กลับมาที่สนามบาสก่อน โอเค อันนี้ระดับ High นะครับHigh โอเค800 ลูเมนนะครับ โดยรวมเป็นไฟฉายที่ผมว่าก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับนะแสงสวยนะครับแสงสวยแต่ถ้าจะให้ติงนิดนึงผมว่าแสงมันติดเขียวนะครับแสงมันติดเขียวแต่ว่าไม่ได้เขียวน่าเกลียดมากนะ คือหลอด SFT 40 เนี่ย 6500K เนี่ยผมเห็นมาหลายล็อตคือเพราะว่าผมมีหลอดนี้เยอะทั้งในคอนวอยทั้งในอะไรพวกนี้มันมีทั้งตัวที่ออกขาวแบบขาวสวยเลยกับตัวที่ติดเขียวนะครับนะ 6500K นะครับนะ ก็มันคงจะเป็นล็อตของมันอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะ คือถ้าผู้ผลิต ผู้ที่ซื้อไปเนี่ยไม่ได้เช็คให้ดีเนี่ยก็อาจจะได้ล็อตที่มันติดเขียวนะครับ ผมจำได้เลยว่าผมเคยซื้อหลอด S ผมเป็นคนแรกๆเลยแหละที่ซื้อ SFT 40 มารีวิวลงใน YouTube เนี่ย หลอดนั้นเขียวมากเขียวแบบน่าเกลียดเลยแหละนะครับนะแต่ว่ามันแรงนะมันแปลกอย่างหนึ่งมันแรงถ้าเทียบกับอีกพวกที่ขาวเนี่ยตัวบางตัวขาวแต่รู้สึกมันไม่แรงเท่าไอ้พวกเขียวนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับอันนี้ส่วนตัวนะเท่าที่สังเกตนะครับนะอันนี้ก็ติดเขียวแต่ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับนะถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ Fenix ปรับปรุงก็คือว่าอยากให้เขาลอง 5,000K บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้มี 5,000K ในตลาดแล้วนะครับ นะมันก็น่าจะดีมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเขาลองหลอด 5,000K นะครับนะใส่หลอด 5,000K ในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยให้มันมีความหลากหลายหน่อยนะครับนะ ทำนองนั้นครับนะ ทำนองนั้น แต่โดยรวมก็ ถือว่าดีครับนะเป็นไฟฉายที่ น่าเล่นนะครับนะวัสดุเบานะครับนะวัสดุเบา แล้วก็การประกันนะครับก็ 5 ปีนะครับนะ อันนี้เยี่ยมเลยนะครับนะเป็นไฟฉายที่ อีกค่ายหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็ ไว้ใจมันได้ครับนะเรื่องคุณภาพวัสดุคุณภาพ ระบบการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคเลยนะครับนะเสียงไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะหายไข้หวัดใหญ่มานะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ้าวสาดเทอร์โบปิดท้ายหน่อยนะครับนะ นี่สะใจมากครับตัวนี้นะครับอ๋อถ้าจะให้ดีคือผมรู้สึกว่า มันยังวนอยู่นะครับ เป็นแบบวนก็คือ low eco low medium high ผมว่าแบบนี้มันน่าเบื่อไปแล้ว คือมันน่าจะมีทางลัดไปหาเทอร์โบใช่ไหมครับ แบบเรา double click อะไรประมาณนี้นะครับนะ double click แล้ววิ่งเข้าเทอร์โบได้ อันนี้จะดีเลย นะครับนะโอเคนะครับทำนองนั้นถ้าปรับปรุงในส่วนนี้ได้ ให้ double click เข้าเทอร์โบนะครับนะแล้วก็ เปลี่ยนหลอด LED เป็นสัก 5,000K บ้างนะครับนะก็จะดีเลยนะครับนะ เอาใจตลาดที่ต้องการ แสงออกอุ่นๆหน่อยนะครับนะโอเคเลยครับนะ ก็ คงมีประมาณนี้ครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้มีไฟฉายใหม่ๆ มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมครับผม ก็วันนี้คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ